สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะครับ กับ Progetto 65 อิตาลี Medium Tank Tier สิบ นะครับ ซึ่งส่งมาโดยน้องปัทวีนะครับ น้องปัทวีชื่อในเกมชื่อว่าโคโดโมะนะครับ ผมเรียกว่าโคโดโมะแล้วกันนะ คือน้องเขาบอกว่าเขาส่งมา เขาเล่นจากในเซิร์ฟ อี ยู นะครับ อี ยู อ่ะคันแรก โอ้โห มาถึงก็ซัดทีร้อยครับ สองนัด นัดที่สองเด้งครับ ได้มานัดหนึ่ง สามร้อยเจ็ดสิบแปดนะ คันนี้เป็น auto loading นะ สี่นัด สี่นัด tier สิบ แล้วก็อยู่ในห้อง tier สิบ tier เก้า มีจอข้างข้างละหนึ่งคัน อยู่ใน map Airfield หรือว่า map สนามบินนั่นแหละนะครับ ก็ถ้าสี่นัดก็โหลดนานหน่อยนะครับ น้องบอกว่าเล่นในเซิร์ฟ อี ยู นะ ไม่ได้เซิร์ฟบ้านเรา ไม่ใช่เซิร์ฟฮ่องกงบ้านเรานะครับ ก็มาดูกันว่า ในเซิร์ฟนี้เขาเล่นกันยังไงนะครับ จริงๆแล้วว่าผมมาเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเล่นในเซิร์ฟนี้เหมือนกัน เพราะว่าเขามี pattern ที่โอเคนะ ไม่ได้ไม่ได้เล่นแบบแปลกๆแบบเซิร์ฟฮ่องกงบ้านเรานะครับ น้องก็เกิดทางฝั่งตะวันตกแล้วก็ขึ้นมาเล่นตรงกลางนะ มาเล่นตรงลาย ตอนนี้อยู่ลายเจนะ เล่นเกาะเนินเล่นอยู่นะครับ ก็มาดูกันว่า อี ยู เป็นยังไงนะครับ กับเซิร์ฟกับเซิร์ฟ อี ยู นะ เออ น่าจะเป็นน้องคนที่ผมเคยคุยด้วยที่เขาอยู่เยอรมันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า วันนี้มาดูจากเซิร์ฟนอกกันครับ มาชมกันนะครับ กับ Progetto 65 นะฮะ คันนี้นี่ถ้าอยู่บนเนินอยู่บนที่สูงอะไรอย่างนี้ก็มีมีมีการเด้งสูงอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ารถมันมนนะครับ แล้วก็ทำเกราะค่อนข้างดีด้วยนะครับ อ่าทางด้านขวาครับ ขวามือมี อี สาม ครับกำลังโถมเข้ามาครับ แต่ว่าด้านบนมี ที ร้อย แอล ที น้องพยายามจะขึ้นมาล้วง ที ร้อย แอล ที ซัดแท็กไปหนึ่งนัดแหม นัดนี้หินครับ มันไม่ทะลุหินนะฮะ น้องนึกว่ามันจะทะลุหินเข้าไปนะไม่ทะลุนะหิน พยายามจะเอาแท็กนะเพื่อที่จะเก็บทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้โหลดใหม่ครับ โหลดใกล้เสร็จแล้วอ่ะข้างบนระแวงข้างบนนะครับจะล้วงลงมาล้วง อี สาม ครับ กดได้ไหมได้อยู่ครับหนึ่งนัดเข้าไปสามร้อยแปดสิบสองครับนัดที่สอง โอ้นิ่งๆเลยนิ่งๆเลย โดน ที ร้อย แอล ที ยิงเข้ามานะครับก็ damage ไม่เท่าไหร่แต่เมื่อกี้รางเหลืองเหมือนกันนะอ่ะไม่เป็นไรครับโคโดโมะหันมา reload ใหม่ครับ ได้ อี สาม มาสองนัดอ่ะพยายามจะเล่นนี่ได้มานัดหนึ่งคมอยู่นะนัดนี้คมอยู่สามร้อยเจ็ดสิบสามครับ แล้วเพื่อนเก็บ อี สาม ไปเรียบร้อยครับ เล่นไปนี่ต้องคอยระแวงสองด้านนะครับ คือถ้าเก็บทีร้อยได้เมื่อกี้นี่ อี สาม นี่น่าจะเก็บคนเดียวเลยนะ ย้ายครับ ดูจากใน minimap เนี่ยคือทุกตำแหน่งเนี่ยตาม ตามแผนที่เนี่ยมีครบนะ pattern ค่อนข้างดีนะ ฟอร์มในการเล่นของสองทีมค่อนข้างดีนัดนี้ยิงหัว ที วี พี ที่ ห้าสิบทับห้าหนึ่ง ครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งได้หัวแท็กด้วย แต่เขาซ่อมก่อนอ่ะซ้ำไปอีกนัดหนึ่งแล้วก็นัดสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับแต่ว่าโดนเข้ามาทั้งชาฟูตัวนะทั้ง ที ร้อย แอล ที นะโดนมาเยอะเหมือนกันนะตอนนี้ก็เลือด เลือดเหลืออยู่แค่หกร้อยห้าเนี่ยโดนมาหลายนัดเหมือนกันนะครับ แม่ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า โคโดโมะหันมา เดฟลึกนิดนึงนะครับเพราะว่าโดนมาเยอะครับโดนมาเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าการที่ขึ้นไปยิงเมื่อกี้ก็ทำให้ damage ขึ้นมา สามพัน กว่านะโอเคอยู่แล้วก็ไกลๆครับเห็น ดับเบิลยู แซด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง สี่ ครับสองนัดเรียบร้อยครับได้มาเป็นสอง kill ครับ โหลดใหม่ครับโหลดใหม่กันยาวๆฮะ ตรงนี้มีชาฟูตัวของเรานี่แบบยืนแบบสไนนิ่มๆเลยนะฮะ โคโดโมบอกขอมั่งนะขอมั่งเพราะตอนนี้ เลือดเหลืออยู่แค่หกร้อยเท่านั้นนะครับไม่ไหวแล้วสกอร์ดูโอเคครับเกมนี้สูสีอยู่นะครับ ก็ไม่ถึงกับตั้งรับจนเสียเปรียบนะยังอยู่แบบกลางกลาง map อยู่นะครับหกเท่าครับสกอร์ตอนนี้ ครั้งนั้นก็พยายามจะ บุกกันขึ้นมานะแต่ว่าก็ยังยังไม่ทะลุนะครับ ยังเป็นฟอร์มการเล่นที่โอเคอยู่ครับ defense ก็โอเคครับ ทางนั้นก็บุกกันแบบว่าค่อยๆบุกนะไม่ได้แบบผลีผลามหรือว่า YOLO วิ่งเข้ามาตายอะไรไม่มีนะยังยังไม่ยังไม่เห็นนะ <laughs> ยังไม่เห็นอ้าวมีทางขวาครับมี ที สามสิบ โผล่เข้ามาครับพยายามจะข้ามไปให้ได้ครับหนึ่งนัดเข้าไปครับแล้วก็แหมนัดที่สองไม่ได้นะครับ โอ้โอ้โหโดนครับโอ้โหยังโชคดีนะ โชคดีโดนกริวสิบห้ายิงเข้ามาแค่แท็กเหลืองๆแต่จอนมาอีกจอนมาอีกเกือบสองร้อยนะฮะ นัดแรกก็โดนทีร้อยเข้าไปสามร้อยกว่าตอนนี้เลือดเหลืออยู่แปดสิบเก้านะแปดสิบเก้าเท่านั้นโอ้โหพอไฟติดเท่านั้นนะโดนโฟกัสเข้ามาปุ๊บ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  เกือบตายนะเกือบตายนะ โคโดโมต้องย้ายเลยครับคือโดนโฟกัสนะจุดนั้นนี่ต้องย้ายออกครับ จอน่าจะน่าจะยังเล็งอยู่ที่เดิมนะเพราะฉะนั้นต้องย้ายออกนะต้องย้ายออกไป โคโดโมะหันมาเล่นทางขวาครับมาเล่นตรงลายเจเผื่อจะยิงทีสามสิบได้นะครับแต่ว่า ยากครับยากแล้วตัวเองเลือดเหลืออยู่แค่แปดสิบเก้าเท่านั้นนะไม่ไม่โอเคครับไม่โอเคตอนนี้ที่ทำได้คือ หาหลอยครับหาสไนหาหลอยไปครับ ไกลๆครับ อ่ะเห็นครับ ที ห้าสิบ ที ห้าห้า เอ นะฮะยิงเข้าไปนัดหนึ่งแล้วก็สองนัดเรียบร้อยครับเก็บไปเป็นสามคิวครับ damage ตอนนี้ สี่พันสี่ร้อย ครับสกอร์แปดเท่านะดูสกอร์แบบไล่เลี่ยตามขึ้นมาแบบ หกเท่าเจ็ดเท่าแปดเท่านะ เอ้าชาวฟูตัวครับวิ่งเข้ามาครับ นิ่งๆครับถอยออกมานิดนึงรอโหลดด้วยฮะโอ้โหใจเย็นมากหนึ่งนัดหุ่นเด้งเด้งนะโอ้โหนัดที่สองต้องได้แล้วนะสามร้อยเจ็ดสิบเก้า หลบหลังหินครับ อีกนัดหนึ่งครับโผล่ออกมาปุ๊บโดนเข้าไปสามร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วก็ได้ track ด้วยนะสามร้อยเก้าสิบหก แต่ไฟติดแล้วตอนนี้โอ้โหโชคดีอีกแล้วโชคดีอีกแล้วชาวฟูตัวยิงเข้ามาแล้วแบบเด้งนะฉลับออกไปนะครับน้องไม่อยู่แล้วนะคือไฟติดแล้วต้องต้องย้ายแล้วนะเอาเอากลับไปที่เดิมเหรอ จะกลับไปที่เดิมหรือเปล่า พยายามจะเข้ามาเก็บชาวฟูตัวแต่เพื่อนเก็บไปแล้วนะโอเคอยู่นะครับเก้าเท่าครับแปดเท่าและเก้าเท่าครับแม่ไม่ยอมกันจริงๆเห็นไกลๆครับคุณแพนเซอร์หนึ่งนัดครับโอ้โหเด้งอีกแล้วนะยิงคุณแพนเซอร์เด้งนัดที่สองได้มาสามร้อยสี่สิบห้าแล้วเหลือไว้อยู่แค่สิบเอ็ดแต่ตัวเองต้องโหลดใหม่นะหืนัดแรกนี่ก็ไม่น่าเด้งเหมือนกันนะแม่เสียดายอ่ะโหลดใหม่ครับชาวเออคุณแพนเซอร์ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับบลายแน่นอนแล้วก็เรียบร้อยครับเก็บเป็นสี่คิวแต่ว่า ที สามสิบ โถมเข้ามาครับน้องโหลดใหม่ครับโคโดโมะวิ่ง หาที่กำบังใหม่นะครับหาจุดใหม่นะครับ ต้องหนีครับเพราะว่าเลือดตัวเองนี่เหลือน้อยเหลือเกินนะต้องหาจุดที่แบบสไนยิงได้โดยที่เขาไม่เห็น นะตรงนี้มีพุ่มอยู่ ก็ดักดักยิงตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่แน่ว่าไม่แน่ใจว่าทีสามสิบโผล่ขึ้นมานี่เขาจะมองเห็นหรือเปล่าแล้วลูกกระสุนในรังเพลิงอยู่ อันเดียวนะครับแล้วก็ คมๆไปครับโอ้โห เหลืออยู่นัดเดียวในกระสุนนะเป็นลูก เอ พี ซี อาร์ นัดสุดท้ายนะครับแม่วัดใจกันไปนะครับ โหลดใหม่ครับลูกฮีทลูกทองครับโหลดใหม่ตอนนี้ เอ พี ซี อาร์ ใช้หมดแล้ว หมดแล้วครับได้มาเป็นห้าคิวแล้วนะครับ สกอร์สิบเอ็ดต่อสิบครับ แหมตึงดีจังเลยนะฮะ ตึงดีจังเลยน้องนี่ก็ ยืดหยุ่นดีนะครับ เห็นไกลๆครับกริลสิบห้านะฮะ แล้วก็อยู่หลังหินด้วยนะครับ ยิงไม่ได้นะครับต้องต้องรอเดฟนะเพราะว่าน้องเหลือ เหลือเลือดอยู่แค่แปดสิบเก้าเท่านั้นนะครับแปดสิบเก้าเท่านั้น อ่ะโหลดเสร็จครับเรียบร้อยครับสี่นัดพร้อมยิงแต่ว่าต้อง spot เองแล้วนะครับ ต้อง spot เองหลังพุ่มนี่แหละ หลัง spot มี Object เจ็ดเจ็ดเจ็ดเวอร์ชันสองอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะครับสิบเอ็ดเท่าครับตอนนี้ <laughs> แม่ไล่กันมาตั้งแต่หกเท่านะจนถึงสิบเอ็ดเท่าเลย รอครับสตีฟฟังหนึ่งศูนย์สามของเรา ขึ้นมานะครับขึ้นมาซึ่งเลือดเขาก็เหลือไม่ได้เยอะแยะอะไรเลยนะฮะคือถ้าดูจาก เอช พี ของทีมเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะซึ่งฝ่ายตรงข้ามก็เหลือ ห้าพันเจ็ดร้อย เลยนะครับ แต่ว่าเรายังดีอ่ะเห็น Object เจ็ดเจ็ดเจ็ดเวอร์ชันสองครับ น้องไม่ผลีผลามครับไม่ผลีผลามครับคือกะว่าเอายิงชัวร์ฮะ เพราะว่าไฟติดแน่นอนนะถ้าถ้าถ้ายิงขนาดนี้นะไฟน่าจะติดนะครับ อาจอนช่วยลงครับได้ชี้เป้ามาอีกสองร้อยครับโอเคหน่อย มีสติฟฟังหนึ่งศูนย์สามนะฮะขึ้นไปแคมป์อยู่ด้านบนนะฮะ เขาพลางดีอยู่นะฮะ แต่ถ้าไฟติดขึ้นมาก็น่าจะเดือดร้อนอยู่เหมือนกันนะ ตึงๆนิดนึงครับสำหรับเกมนี้ Object เจ็ดเจ็ดเจ็ด เงียบไปเลยนะหายไปเลยนะ ไม่รู้จะไปโผล่ตรงไหน ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้มากครับ มี ที ดี อีกคันหนึ่งจะเป็น ที เก้าห้า นะครับ ที เก้าห้า อยู่ในทีมเลือดน่าจะยังเหลืออยู่เยอะนะอ่ะ Object เจ็ดเจ็ด โผล่ตรงกลางครับ โผล่ตรงกลางครับ เขาน่าจะไปเทฝั่งนู้นนะครับคือเจาะทางฝั่ง ลายดีนะ โคโดโมะ ย้ายครับ ไปรับทางนู้นนะฮะมี ที เก้าห้า รอรับอยู่แล้วด้วยนะ ที เก้าห้า ก็เหลือเลือดอยู่เยอะพอสมควรนะครับ มีคนบลายนะมีคนบลายเข้ามา ต้องเดฟกันนะฮะต้องเดฟกันครับแล้วก็ต้องอดทนนิดนึงเพราะว่า เอช พี ของทีมนั้นเหลืออยู่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับ โอ้โหสตีฟฟัง หนึ่งศูนย์สามครับโดนเห็นเนี่ยแล้วก็เรียบร้อยไปแล้วฮะ น่าเสียดายครับโอ้โห นัดนี้ ที เก้าห้า ยิง Object เจ็ดเจ็ดเจ็ดเข้าไปนะเต็มๆนะจากเลือดแบบเกือบเต็มนี่ เหลือสี่ร้อย เหลือสี่ร้อยนะ นัดเดียวนี้เอาเรื่องนะ โคโดโมะก็มาคอย snipe ครับ ทำหน้าที่ที่เหลือไปครับ สตีฟฟัง K S T R V K ทางซ้ายมือครับโถมเข้ามาแล้วนะครับ น้องก็พยายามจะทำ damage แล้วก็ kill จากตรงนี้ทำได้อยู่นะครับ ซึ่งจะ cross เข้าไปได้ถ้าถ้ายิงได้นะ จะ cross เข้าไปได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังนะอ้าวกริวสิบห้าดันกันขึ้นมาครับ คือ สังเกตการเล่นของเซิร์ฟ อี ยู นี่เขาจะเล่นเป็นระบบนะฮะ เล่นกันเป็นระบบดีกัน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 เลยทีเดียวนะเพราะว่าเขาไม่ได้บุกผีผลามนะเขาค่อยๆบุกมาเป็นระบบระบบนะ เออ นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ผมอยากไปเล่น อี ยู เหมือนกันแต่ว่าเคยเข้าไปเล่นแล้วมัน ไม่ไหวนะปิงสองร้อยกว่ามันหน่วงแบบหน่วงมากนะเล่นยากเล่นยากตรงนี้กริวสิบห้าเห็นอยู่นิดเอ้า Object เจ็ดเจ็ดเจ็ดครับตรงนี้ครับเต็มเต็มหนึ่งนัดเข้าไปสามร้อยหกสิบสามแล้วก็อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยครับยอมให้ไฟติดครับ ไม่เป็นไรครับแล้วก็เข้ามาซุกครับเพื่อที่จะหลบจอนกันครับ ตรงนี้จอนเอาจริงๆก็พอจะสเปซได้อยู่เหมือนกันแต่เหมือนเขาไม่ได้โฟกัสเอ้าเพื่อนเราเก็บ เอส ที อาร์ วี เค ไปนะโอเคเลยนะครับเป็นการ def ที่โอเคครับ ตอนนี้นำมาสิบสามต่อสิบสองนะ นำมานิดเดียวนะแต่ว่า เอช พี ของทีมก็ยังเหลืออยู่แค่เจ็ดร้อยเท่านั้น <laughs> คือคือแต่ละคนนี่แบบเหลือกันแบบคนละนิดคนละหน่อยนะแต่ว่าตอนนี้น้อง kill ไปทั้งหมดหก kill แล้วนะครับ ได้ Top Gun แล้วแน่นอนนะกริลสิบห้าตรงนี้ครับน้องก็ไม่ค่อยกล้าโผล่เหมือนกันเพราะกริลสิบห้านี่เลือดยังยังฟูอยู่เลยนะยังเต็มอยู่นะครับ โดนเข้าไปทีนึงก็เรียบร้อยเหมือนกันนะน้องต้อง ต้องอาศัยการ snipe แล้วการ การหลอยเหมือนเดิมนะครับ น้องย้ายมาเล่นให้มันไกลขึ้นนะไกลขึ้น เขาก็พลางพลางดีอยู่นะกริลสิบห้านะแต่ว่ามี ที เก้าห้า เข้าไปนะเข้าไปน่าจะไปเปิดให้นะ อ่ะแล้วเห็นแล้วด้วยนะครับเห็นแล้วด้วย น้องออกมาตรงนี้โอ้โหเห็นเต็มๆครับอย่างนี้สบายครับ หนึ่งนัดเข้าไปครับสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับนัดที่สองโดนแน่นอนครับ แล้วไม่ยิงต่อด้วยนะครับคือเอาค่อนข้างชัวร์แต่ตอนนี้เวลาโอ้โหเรียบร้อยครับจอเราเก็บไปแล้วที่เหลือนะฮะ ได้บลายแน่นอนครับนัดที่สองแล้วคันสุดท้ายครับกับเวลาที่เหลืออยู่ประมาณสี่สิบวิเท่านั้นครับจอนครับแบทแชทหนึ่งร้อยห้าสิบห้าทับห้าห้านะฮะ หนึ่งร้อยห้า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 นะครับ คันสุดท้ายครับก็จะชนะไปไม่งั้นก็ถ้าหมดเวลาก่อนก็เสมอนะครับตอนนี้ยิงไปหกคิวครับ หก kill ครับ แล้วก็ damage หกพัน กว่านะฮะซึ่งมี blind แน่นอนนะไม่รู้ว่า blind ไปเท่าไหร่นะครับ สิบแปด วิ สิบเจ็ด วิครับ ไม่ถึง ยี่สิบ วิแล้วนะครับ อ่ะเพื่อนเห็นครับ ที เก้าห้า เห็นครับ อยู่ใน minimap ครับ และเรียบร้อยครับ ที เก้าห้า เก็บไปครับ โอ้คว้าชัยชนะไปแบบ ตึงๆนะฮะ เกมนี้ มาชมผลงานกันนะครับกับน้องปัทวีนะครับ ชื่อในเกมชื่อ underscore kodomo underscore th ด้วยนะครับ อยากให้รู้ว่านี่คือคนไทยนะฮะก็มาเล่นในเซิร์ฟ อี ยู ก็เป็นระบบดีนะ ผมชอบนะ ผมชอบ ผมอยากเล่นมานานแล้ว คือจะแพ้จะชนะยังไงก็เป็นระบบดีแล้วมันก็จะทำ damage ได้ได้โอเคหน่อยนะครับ คือคาดหวังกับ damage ได้อะไรอย่างนั้นนะครับ ได้ M มานะครับเอ Tanker นะครับ ได้สปาร์ตันนะครับ ก็เป็น เป็นเป็นนัดที่โชคดีที่ชาฟูตัวยิงเข้ามาแล้วเด้งนะก็ทำให้ได้เหรียญสปาร์ตันไป High Caliber ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ Top Gun ได้เงินมา แปดหมื่นเจ็ดพัน ครับประสบการณ์ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็พันธบัตรอีก เจ็ด ใบนะครับ ยิงไปหลายคันมากๆนะครับ ก็ยิงไปทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ หก kill ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันสามร้อยสี่ นะฮะ ยิงไป ยี่สิบเก้า นัดเข้าเป้า ยี่สิบเจ็ด เจาะเกราะ ยี่สิบสี่ นะครับ damage รวม เจ็ดพันหนึ่งร้อย แล้วก็มีบล็อกพันกับแปดสิบ นะครับ โดนยิงก็เยอะเหมือนกันนะ เอ่อ assist อีก ห้าร้อยห้า บัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อม สองหมื่นสามพัน ค่ากระสุน สี่หมื่น สี่หมื่นสองพัน นะฮะ แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก สองหมื่นหกพัน ครับ ติดลบไป สี่พันเก้าร้อย นะครับ ก็โอเคครับ เป็นเกมที่ทำ damage ได้ใช้ได้เลยนะ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ แล้วก็เป็นเกมที่ ได้เห็นการเล่นในเซิร์ฟต่างประเทศนะ ในเซิร์ฟ อี ยู นะ ซึ่งมีคนเล่นกันเยอะมาก แล้วก็เล่นกันเป็นระบบด้วยนะ ก็น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะ ขอบคุณน้องปัทวีด้วยนะ ไม่ ไม่แน่ใจว่าชื่อปัทวีด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่า เมลที่ส่งมาชื่อปัทวี ผมก็เรียกว่าน้องปัทวีนะ ก็ขอบคุณด้วยสำหรับคลิปที่เอามาให้ได้ดูกันมันๆแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky ที วี ด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ